ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยก็ฝาก ทุกท่านในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่อง นำในเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าจังสิบ่พลาดคลิปหน้าจังสิบ่ได้ค้นหาแอดมินเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทาง ช่องแอดมินหนูน้อยเนาะจ้าเนาะก็จะมีแนวทางเลขฮานอยให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อให้ฟรีๆนะคะให้ฟรีๆเนาะจ้าเนาะ เป็นแนวทางลงให้ฟรีๆซุมื้อเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางกับเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ อ่าสำหรับอ่าผลมื้อวานแอดมินหนูน้อย กะ ดีใจกับทุกท่านคือเก่าเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ถือรางวัล เลขเด่นเลขรองมาเบิดเด้อจ้าเด้อเด่นรองเรามาหมดเนาะจ้าเนาะ เข้าชุดเน้นเจาะมาต่อเนื่องเนาะจ้าเนาะ มือ มื้อวานนี่ก็เป็นมื้อที่สี่เนาะจ้าเนาะหลังจากที่หลุดไป แอดมินก็ว่าแล้วว่าแปดสิมาอยู่แปดสิมาแต่ว่าแอดมินให้ระวังแปดอยู่ที่ชุดกันเนาะจ้าเนาะ ดันมาออกชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะชุดเด่นสามแปด เป็นตัวกลับรอบ พิเศษเนาะจ้ะเนาะรอบฮานอยพิเศษ ก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานมารอบพิเศษรอบแรกเลยบ่ต้องไปต่อและกะบ่เสียหลายเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี่ เด่นรองสำหรับสายวิ่ง มารอบ รอบพิเศษและกะ ปกติเนาะจ้ะเนาะปกติสำหรับสายวิ่งเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ เลขเด่นเลขรองเอาไปวิ่งได้เนาะจ้ะเนาะเอาไปวิ่งได้ เข้าไปชุดเด่นชุดเน้นเจาะสามแปดตกกับรอบ พิเศษเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยกะยินดีกับทุกท่านเนาะจ้ะเนาะที่ถือรางวัล สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่กับครีมเนาะจ้ะเนาะ เอ่อโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อจ้าเด้อ เมมเบอร์ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะจ้าเนาะสำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อน ล้างหน้าถูตัวได้เนาะจ้าเนาะ สมุนไพรอัดก้อนล้างหน้าถูตัวได้ สิบก้อนต่อหนึ่งแพ็คนะคะคละได้สองสี หนึ่ง หนึ่งแพ็คราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแล้วก็สำหรับครีมบำรุงผิวหน้า สำหรับตอนกลางคืนชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ ที่แอดมินลงไว้ให้บนหน้าจอเนาะจ้าเนาะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่ท่านใดบ่ท่านใดเคยลองใส่เนาะจ้าเนาะลองเปิดใจใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิบก้อนก็ใส่ได้เป็นเดือนเดือนเด้อจ้าเด้อเป็นเดือนเดือนเนาะจ้าเนาะ ราคาก็บ่แพง เพียงแพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะ แอดมินก็จะแถมถุงตีฟองไปให้ แพ็คหนึ่งแอดมินก็แถมถุงตีฟองไปให้ อันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ช่วงนี้แอดมินจะมีแถม แมส ให้นำเด้อจ้ะเด้อ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขในตารางนะคะ บางเทื่อแอดมินก็จะเว้าหลงหลงลืมลืมเด้อท่านผู้ชม สองสามแปดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสองและรองสามนะคะ อันนี้สำหรับสายวิ่งเด้อจ้าเด้อ เด่นสองและรองสาม ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ สองสาม สองแปด สองเก้า สองเจ็ด สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามศูนย์ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ แปดเก้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ และ เจ็ดศูนย์นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้าเด้อห้าบาทสิบบาทเนาะจ้าเนาะ เป็นแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ แต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยก็จะเน้นย้ำเสมอเด้อจ้าเด้อทุกคลิป ได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ เป็นแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบเนาะจ้าเนาะแต่บ่ได้มาสามรอบเสมอเด้อจ้าเด้อ เล่นแค่พอสนุกสนานห้าบาทสิบบาทเนาะจ้าเนาะต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเนาะจ้าเนาะชุดเน้นเจาะนะคะ จะมีหกชุดเน้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สามศูนย์นะท่านผู้ชมมันคือเลขแปดแท้เลขสามศูนย์นะคะ หกชุดเน้นคือเกาเด้อท่านผู้ชมเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อจ้าเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วก็ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้แอดมินจะได้ มาลงแนวทางให้ซุมื้อเนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกเนาะจ้าเนาะแนวทางเลขฮานอย ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกคือกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ